ว้า หน่วยใหญ่แท้อันนี้ ใหญ่กว่าหมู่เลยบ่อนนี่หน่วยนี้โน่
ป๊าด
ใหญ่เนาะหน่วยนี้เนาะ
บ่แม่นบ่อ้ายจอบเช้าจอบแลงมื้อนี้
บอกว่าจนเมื่อยจอบแล้วมาฮดแตงโมคู่มือเนาะ แถวนี้นะแม่นออกเบิดเลยพี่น้องออกคู่ขุมเลย
เริ่มแดงแล้วเนาะ คิดว่า
ในการบีบยาดึงยาขึ้นหน่อยนึง
คนไข้รอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เฮากะสิมา
สบายดี
ซักยาน้องหมาเนาะพี่น้องกะมี FC เพิ่นฝากยามาให้พี่น้องเลยเพื่อบ่ให้น้องหมาเพิ่นเอียงน้องน้อย
ตั้งท้อง
เนาะเพิ่นบ่ให้เพิ่นแบบมีลูกหั่นแหละพี่น้องก็ย้อนว่าเฮาน่ะเลี้ยงบ่ไหวแล้วเนาะก็บ่อยากให้เพิ่นมีอีกหั้นนะเฮาก็ต้องคุมกำเนิดเพิ่นกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดก่อน <laughs>
ยาทำหมันบ่เลย
แม่นเป็นยาทำหมันหรือว่ายาเพิ่นเอิ้นหยังยาคุมหั่นแหละพี่น้อง
อ๋อ
เนาะเฮาสิมาฉีดให้มารวยกับหมูสับมื้อนี้พี่น้องเบิ่งไข่มัดนี่ว่าสิตัดขนให้เพิ่นพาดมันหนาวพี่น้องช่วงนี้ฮะร้อนๆหนาวๆก็เลยเอ้าถ้ายามร้อนก่อนจะตัดขนให้เพิ่นอีก แม่นบ่ลูกโอ้คิงคองรวย คิงคองรวยเอ้ยเดี๋ยวพี่น้องอย่าไก่พุ่นเนาะเดี๋ยวเข้ามาไก่อีกน้องอันนี้เป็นยาที่ FC เพิ่นฝากมาให้พี่น้อง นี่มี4หลอด นี่
ซักบอลใดเด้รวยๆนี่
นี่สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ยังสิซักก่อน2โตเนาะน้องโตเกียวกลับไปเบิ่งวิธีซักมาแล้วแหละพี่น้องอยู่ในโทรศัพท์เนาะใน YouTube เพิ่นให้ซักใส่กล้ามซีนกล้ามขาน้องหมา เดี๋ยวสิมาเตรียมเข็มก่อน
ผู้ต้องหาวันนี้
หมาพันธุ์พิษบูอะนะซักใส่หนังเลยโน
เอาบ่
แม่นแต่อันนี้ต้องซักลงไปในกล้ามซีน
นอนก่อนเลยคันเฮ็ดหมันเพิ่นก็สิตุ้ยแหละ
แม่นอู้ปลาโน่ปลา
ให้หมอเกี่ยว <laughs> ฉีดยามารวย
บ่แม่นให้ดูดเอาอันนี้ก่อนบ่จังเอาเสียบเข็มใส่
บ่เสียบเข็มใส่แล้วก็ดูดเลย
มารวยทำใจดีๆนะลูก เอามันแกะอันใดละยานี่
บ่ได้แกะเสียบเข้าไปเลย
โอ้บะใช่เหรอ เดี๋ยวเขย่าก่อนจะหน่อยวะเหมือนกินยาไม่เขย่าขวด
นอนลง นอนลง เออ สุดยอด สุดยอด
วันนี้หมอเกียวก็จะทำการฉีดยาคุมให้น้องหมานะคะทุกคน
คันว่าน้องหมาเฮาถือผ้าบ่ทุโตนี่โอ้ยบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย
แม่นโตแม่เบิดเลยมีแต่มีตังตัวผู้พี่น้อง เดี๋ยวใช้เวลาในการบีบยาดึงยาขึ้นหน่อยหนึ่ง
คนไข้รอไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
<laughs> คนไข้จะหลับแล้ว <laughs> มารวยนะตลกตลกนะพี่น้องแบบว่าแพงเพิ่นหั้นนะถึงหน้าตาเพิ่นสิแบบคนอื่นเห็นระยะนะแต่ว่าเฮาน่ะแพงนะพี่น้องเนาะน้องเนาะ
ตลก
โอ้โหน่งเอ้ยเทื่อหน้าหลอดหน้าแหละสิเฮ็ดแบบเอาหลอดใหญ่ดึงเอา มันซ่าเฮ็ดแบบนี้
เวลาเพิ่นขึ้นรถนะเพิ่นสินึกว่าขนเพิ่นนะมันสลวย
เห็นว่าพี่น้องมื้อนะเฮาไปเลาะทุ่งเนาะลมพัดมาแล้วหูเพิ่นตั้งขึ้นแบบขนเพิ่นยาวเด้วางหูเพิ่นนะสลวยเงางามบอกว่ารวยเอ้ยอาบน้ำเนี่ยโดดลงหนองกันวะบ่หยอกเพิ่นซักยาแล้วเขาให้นอนพักผ่อนนะลูกเนาะรับตะเจงติงตะเจงติงตะเจงติงนอนนี่เด้อ
ยังมืนตาอยู่บ่นี่
นอนนี่เด้อ <laughs> หมูซับหาตัวบ่เห็นเลยพี่น้อง คือเพิ่นฮู้นี่แหละเฮาสิฉีดยาเพิ่นเนาะหาตัวบ่เห็นนี่เฮาสิพาไปเลาะเบิ่งสวนมักโมบ่าวอ้ายเพราะว่า FC เพิ่นถามมาหลายว่าสวนแตงโมบ่าวอ้ายน่ะเป็นแนวใดแล้วพี่น้องออกหมากหรือยังเนาะเฮาก็สิพาไปเบิ่งไปชมมื้อนี้เลยพี่น้องบางเทื่อหมูสับเพิ่นอาจสิลอยมานำหลังเฮาถ้าเฮาไปหันไปนี่นะเพิ่นมักมานำหลังถ้าเอิ้นหาเพิ่นนี่บ่เห็นพี่น้องเอ้ยไปทางใดไปทางนี้บ่ไปให้ชื่อมารวยโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาสิอุ้มนี่อะเจ๊เจ๊อะเจ๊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 อะเจ๊เจ๊อันนี้บ่มารวยใช้มีตังอันนี้บ่มีตังไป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 เบิ่งแตงโมเอิ้นหมูสับดูด้วยบ่เห็นวีแววเลย
อันนี้คือสายอย่างนี้
อันนี้คือสายท่อน้ำเบาอายพี่น้องจะเพิ่นดูดเอาน้ำใส่ไปใส่นี่อุ้ยดื้อก็หมู่นะแม่นมีต่างกับอันหมูซับพี่น้องดื้อก็หมู่หูจักควมก็หมู่แล้วแม่นนางโซนนี่นางโซนนี่บ่ดื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ อืม
อันนี้ก็เป็นหนองสระบ่อ้าย
ยังบ่มีน้ำจักจด
แม่น
รอให้ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ย
น่าจะแม่นหน้าฝนเนาะบ่อ้ายเพิ่นจะปลูกต้นไม้ใส่ หน้าฝนก็บ่แม่นตอนฝนมันหลายๆเด้พี่น้องตอนฝนเริ่มตกใหม่ๆแล้วเราเอามาปลูกไว้เลย ถ้าว่าฝนตกโดดแล้วปลูกบ่ได้มันดินมันชื้นแล้วเฮ็ดให้มันชื้นหลายหั้นนะ เฮ็ดให้ต้นไม้มันตาย
เขียวเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปเนาะ
อันนี้คือการปลูกแตงโมครั้งแรกของบ่าวอ้ายพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า จะเป็นยังไง นี่ไปแล้วก็ <laughs> สิมาตัดเอาพื้นนี่พี่น้องมื้อนั้นหงายหลังเลยมื้อน่ะ มันเกาะขาแล้วทรงตัวบ่ได้ก็เลยหงายลงไปเลยพี่น้องน้องน้อยก็ข้างเงอะน้องน้อยแบบบ่เห็นน้องโตเกียวตอนลงตอนไปแล้วแนมมาเห็นน้องโตเกียวนอนอยู่มื้อน่ะเนาะ
แม่นๆ
อันนี้เป็นไม้ติ้วพี่น้องเลยสิมาตัดเอาอีก ตัดเอาเมื่อไว้เฮ็ดฟืนดัง <coughs> ไผดื้อฮะ เบิ่งนี่พี่น้องสองตัวนี่
มาเฝ้าสวนแตงโมเด้อ
โอ้คืออยากอันนั้นเนาะบ่อ้ายเพิ่นยังบ่ได้ฮดเด้อนี่โน่
ยังบ่ได้รด
อยากเสาๆแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าแดดนะแฮงๆพี่น้อง
นี่ๆๆๆ
แดดหาบ่อยากสิเว้าเลยนี่แตงโมใหญ่ล่ะ เพิ่นบ่ให้จับบ่จัก ใหญ่ล่ะพี่น้อง นี่ บ่อ้ายเพิ่นมาแต่งใบเพิ่นละได้แต่งกิ่งเพิ่น
โตเกียว บ่ทางนี้
หึ ทางสุดเนาะ
เวลาย่างก็ระวังแหน่
บางหลุมก็บ่ออกได้พี่น้อง บางหลุมตายก็มี
แดดแรงเพิ่นก็เลยเหี่ยว
ป้า แถวนี้น่ะแม่นออกเบิดเลยพี่น้องออกขุมเลย หลายเนาะแถวนี้เนาะ
หลายแหล้ว
นี่ แตงโมจิ๋ว พี่น้อง
เริ่มแดงแล้วเนาะ คิดว่า
ยัง นี่ป้าแถวนี้หลายขนาดเลย
อ๋อหน่วยใหญ่แล้ว
นี่ ฮดก็จักสิฮดแนวใดไหวเนาะบามือฮดเนาะ
อุ๊ย
ใดนั่นก็เฮาว่าสิเอาไปดูดน้ำอีกเลยค่ะ เพราะว่าแบบ
เป็นหลายสุดก็คือแถวนี้แหละ
ฮดแตงโม แม่น หลายสุดมันแถวนี้พี่น้องเดี๋ยวน้องน้อยลอง ย่างขึ้นไปทางเทิงนี่ หน่วยใหญ่เด้อนี่พี่น้องนี่ จักบ่อ้ายเพิ่นลงทุนไปเท่าใดเนาะเดือนหกนี้ ดำๆเนาะแตงโมพันธุ์นี้เนาะนี่
ใหญ่เลย บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง ป้าอันนี้ลักมาอยู่เป็นคู่เลยนี่ ดีบ่ดู
โอ้ยยังดอก งามแฮง ระวังอย่าเหยียบอันเครือเพิ่น
สิมีคนมาหลอยของบ่อายอยู่บ่อยู่ไกลทางเลย นี่สองหน่วยนี่ก็แม่น
เดี๋ยวแถวนี้ยังน้อยอยู่แถวนี้ เครือนี่เพราะว่าพุ่มนี้แห้งหลายน้อง
นี่ ใส่
เดี๋ยวนี้ พุ่มนี้งามงาม
ปลา พุ่มนี้ดกกว่าหมู่เลย จักหน่วยนี่
พุ่มนี้ดกดก
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก
สอง ว้าว
หกหน่วย
เออคักเนาะ ทางพุ่นเด้ผู้ อากาศตอนนี้คือฮ้อนเอาขนาดเลยเนาะโตเกียวเนาะ
แม่น บัดตอนนั้นพันหนาวหนาว หนาวแล้วพันว่าฮ้อนบัดนี้พี่น้อง เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงไวขนาดแบบเฉียบพลันขนาดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้เบิ่งรอบๆว่าแตงโมเฮาออกเป็นหย่อมเป็นหย่อม นี่อันนี้มีสองหมาก
บ่ว่าให้เพิ่นเบิดไปเท่าใด ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะพี่น้องยังบ่ได้ถามเพิ่นคักแน่ต้องเบิ่งในซองเพิ่นนั่นแหละว่าเพิ่นลงทุนไปเท่าใดแล้วเพิ่นสิได้กำไรอยู่บ่ปีนี้
อันนี้มังโมอีหยังอันนี้
โดดมาลูกโดดมาโดดมาอะจ๊ะโอ้ โดดมา โดดมาแล้วเอง
จังแม่นแพงเดี๋ยวคักไปเฮาสิพาไปเบิ่งทาง ตะเวนตกดินแล้วเด้อพี่น้อง
ตกไวเนาะ
นักเฝ้าสวนแตงโม
นักสำรวจ <laughs> นี่พุ่น โบโบอยู่ผู้เดียวเพิ่น ไปหาหนูบ่ คุณรวย คุณมีตัง แถวนี้บ่ค่อยออกเนาะออกหน่อยเดียวหนึ่งแถวนี้ บ่อนที่บ่อายเพิ่นจะมาปลุกเฮือนอยู่กับบ่อนนั่นแหละพี่น้องบ่อนต้นไม้ ต้นหนึ่งนั่นแหละเพิ่นสิมาปลุก เฮือนอยู่นี่ปลุกตูบอยู่นี่เพิ่นเว้าเนาะแล้วก็สิเฮ็ดคอกไก่อยู่นี่ว่ะ ก็ต้องรอติดตามก่อน ตอนต่อไปพี่น้องให้บ่อายเพิ่นหาทุนหาฮอนก่อนเนาะ
ว้าวว้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวนี้สายถ่อ สายถ่อบ่อายพี่น้อง
ตัวนี้ออกสองหมาก โอ้แตงโมพันธุ์อิหยังอันนี้
จักพันอิหยังแหละลืมแล้วมันเป็นกล่องดอกพี่น้องเป็นกระปุกหั้นนะ
อ๋อ
กระปุกละ800บ่อายเพิ่นเว้า เดี๋ยวพี่สายถ่อนี่พี่น้องบ่อายเพิ่นเอามา หด
อันนี้หมากหยังอันนี้
อูมักถั่วนำนี่
โอ้
มีมักถั่วป่นมาอีก แถวนี้ยังบ่เป็นหมากได้เดี๋ยวนี้บางบ่อนก็เป็นซ้ำกับปั้นนี่พี่น้อง บัดแถวนั้นหั้นใหญ่เนาะ
อืม
แถวนี้บางยังบ่ค่อยเป็นก็มีเป็นดอกอยู่ก็มี เดี๋ยวนี้น้ำหนองสระนี่ ลองหดให้บ่อายก่อน มันเหี่ยว หดบ่มันเหี่ยวนี่พี่น้อง
หมากนี่ใหญ่แล้ว
ใช่
นี่ นี่
หมูสับบ่มาเลย
หดแตงโม
แบบว่า ผลผลิตบ่ค่อยดีคือปลูกยามฝนได้พี่น้อง เพราะว่ายามนี้มันแล้งเนาะ ถึงเฮาสิรดน้ำ แต่ว่าแดดมันหาแดดแฮง แฮงแบบ 30 ปลายองศาพี่น้อง จักฮ้อนบ่ฮ้อน ป๊า หน่วยใหญ่แท้นี่ ใหญ่กว่าหมู่เลยบ่อนนี่ หน่วยนี้โน่
ป๊าด
ใหญ่เนาะหน่วยนี้เนาะ
บ่แม่นบ่าวอ้ายจอบเช้าจอบแลงมื้อนี้
บ่าวอ้ายจนเมื่อยจอบแล้ว มาหดแตงโมคู่มื้อเนาะ
เป็นตาแซ่บ
ผู้ ไผแล่นมานะ เบิ่งนะ มีตัง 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 ซามิตา ซามิตา ชื่อภาษาญี่ปุ่น ชื่อซามิตาเด้อพี่น้อง ชื่อภาษาลาว ชื่อภาษาไทยนั่นแม่นมีตัง ซามิตา อันนี้เลยจ้ะ ฮะ
รวย
หือ รวยอย่างเดียว งานการไม่ทำ <laughs> จ้องแต่จะรวย หมูสับบ่มาเลยพี่น้อง บ่เห็น
สงสัยเพิ่นฮู้บ่
เฮาต้องท่าสีดเพิ่นกลางคืน กลางคืนนี่เห็นแน่นอน เพราะว่าเฮาสิเกือข้าวเพิ่นกลางคืน ตอนแลง นี่ก็เป็นการปลูกครั้งแรกของบ่าวอ้ายพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำในเฮาก็ยังบ่เพียงพอ เพราะว่าหนองสระเพิ่นหากะจกใหม่ ถ้าว่ามีน้ำหนองบ่าวอ้ายมันก็สิแบบ มันก็สิงามกว่านี้ เพราะว่ามันอยู่ไกลเด้ อันนี้ดูดน้ำมาแต่ไกลพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้ายเด้อพี่น้อง ที่ช่องบ่าวลาวเซโนพี่น้องเอ้ย คือช่วงนี้เพิ่นก็ไปรับจ้างเนาะ รับจ้างสร้างบ้านพี่น้อง อยู่ที่บ้านหนองมะแงวเนาะ เอ้า เฮาก็สิตามหาตัวหมูสับต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย